สวัสดีครับพบกับ เคสทีวีนะครับวันนี้เราจะมา ขี่ม้ากันนะครับ ไอ้นี้ผมโหลดแมปมานะครับเดี๋ยวจะมีปอเข้ามาด้วยนะครับเป็นเพื่อนนะครับ
สวัสดีครับได้เวลาติดตามข่าวกับวิชเนวข่าว
เราจะมาขี่ม้ากันก่อนเลย
นะครับ
เราขี่ม้าไปหาปอก่อน
ที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำท่วมถนนมิตรภาพสูงกว่า 30 เซนติเมตรบริเวณบ้านโนนทองตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมารถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
เดี๋ยวผม ต้องเสกมาก่อนเอาตัวนี้ตัวนี้ ไม่เอาดีกว่าตัวนี้
และการจราจรติดขัดเป็นระยะทางกว่า
ตัวเมียไหมผมไว้
10 กิโลเมตรทำให้เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงที่ 2
เดี๋ยวตัวเมียตัวเมีย
มันค่อนข้างจะแหลกนะครับถ้า
ใช้สัญจรเพื่อระบายการจราจร
มองอย่างนี้
ดับอีกแล้วครับของผม
ที่จังหวัดมหาสารคามที่มีน้ำท่วมขังถนนทางเข้ามหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ของปอดับนะครับ ม้ามันสามารถกระโดดได้นะครับ
ที่ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัย
ถ้ามันตายผมจะเกิดใหม่ได้ครับ
กว่า 2 กิโลเมตรบางจุดระดับน้ำท่วมสูงถึง
ใช่ไหมครับ
80
โดน
ใช่เลยครับ
เซนติเมตร ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์น้ำจากเทือกเขาแม่วง
นี่นะครับม้าปินเปีย
ซัดไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่
เราจะลอง
เดี๋ยว
ตำบล
กระโดด
ผมจะ
ลาดยาวเป็นครั้งที่
หามาใหม่
2 ระดับน้ำอยู่ที่
ตัวนั้นมันเป็น
ว่ากระโดดลงไปแล้ว
ตายแล้ว
บ้านต้องขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูงอย่างเร่งด่วน
จะตายแล้วครับเมื่อกี้ เอาผมด้วย
นี่นะครับ
พบปลากระเบนราหูตายเพิ่มอีก2ตัวในแม่น้ำแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามหลังจากเพิ่งพบปรากฏ
ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นมอด
เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นการตายมากที่สุดในรอบ 2 เดือนที่ผ่านมาด้านนายนิรันดร์จันแดงเจ้าพนักงานประมงชำนาญการเปิดเผยว่าสาเหตุการตายของปลาอาจเกิดจากช่วงนี้มีฝนตกต่อเนื่องทำให้สารปุ๋ยหรือสารเคมีที่ชาวสวนใช้ลงสู่แม่น้ำจนอาจเป็นเหตุให้ออกซิเจนลดลงแต่เพื่อความชัดเจนเจ้าหน้าที่จะได้นำซากปลาไปพิสูจน์ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสมุทรสงครามเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงอีกครั้ง
อ๋อมันเป็นแมปอะไรกันเนี่ย เป็นเมืองล้างคนนะฮะ เดี๋ยว นี่นะครับมา
ชายชาวออสเตรเลีย 9 คนได้ถูกนำตัวขึ้นศาลที่เมืองเซปางในรัฐสลังงอ
เดี๋ยวเราจะไปหาปอกัน ตอนนี้ปอเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับแต่ว่าเรายังหาไม่เจอ
พบกับวิชเนลได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พี่ตูนอยู่ตรงนั้นแหละ ผมเห็นตัวแล้วครับ
อ๋อผมเห็นปอแล้วนะครับ
ดับไปแล้วครับ
นี่ ทำไมชอบจับกัน
มันจะหายไหมครับพี่ตูน
เดี๋ยว
มันจะไม่หายครับเพราะพี่ตูนอยู่ด้วย พี่ตูนช่วยไอ้นั่นก่อน จูงไม้ผมก่อนเดี๋ยวผมจูงม้าไว้ก่อน จูงจูง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
จูง
สามารถรับชมได้ทุกวัย
จูงไว้ให้ผมก่อนเดี๋ยวผมก็ไป
โอเค
ผมก็ไปหน้าเดี๋ยว อย่าว่างอ่ะ ไหนให้ผมก็ไปก่อน พี่ตูนอย่าจูงไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะรอปินเปียกเข้ามาเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ปินเปียกก็เข้ามาแล้วนะครับ
ต่อนอกอาเขตเมืองครับ
โอเคนะครับ
มาผมหลุดครับมาผมหนี
เอา ลืมครับขอโทษด้วย
ผมมาผมดับอีกแล้วครับ ผมต้องเอาม้าตัวใหม่ครับตอนนี้มันเป็นเพศเมียครับ
ไทซือพบหน้าท่านก็เรียกท่านว่าจี
พี่ตูนทิ้งไอ้ตัวนั้นไปเลยแต่รอผมด้วย
ทำไม ได้
นอนก่อน
เดี๋ยวเราจะนอนก่อนนะครับเดี๋ยวรอถึงเช้านะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ ตอนเช้าแล้วนะครับเราก็จะไปขี่ม้าต่อนะครับ
ชื่อเสียงของตัวเอง
ขี่ม้ารอบเมือง
เดี๋ยวครับ
ไปเลยครับ
ผมต้องเอานี่ก่อนครับ
ชั่วชีวิตของนางนอกจากท่านนางจะแต่งงานกับใครได้อีกล่ะ
ผมจะเสกม้าใหม่นะครับ
นี่นะครับม้าของผมนะครับ
ผมจะเสกม้าใหม่ครับ พี่ตูนอยากเสกม้าใหม่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
เพราะมันขึ้นไม่ได้ครับ
นี่ผมขึ้นได้เลย
นี่ตัวเด็กขาวพี่ตูนมาเสกม้าใหม่เร็ว
ไม่เนี่ยขึ้นไหมขึ้นได้แล้ว
ใช่เลย
แต่ว่า ม้าขึ้นได้ นี่ไงกระโดดกระโดด
ผมรีเครื่องก่อนนะครับ ได้ไหมครับ
ได้
เมื่อกี้ผมเสกม้าตัวสีขาวไว้ให้ดีนะ ผมเสกม้าตัวสีขาวแล้วเมื่อกี้ถามว่า
โอ้
พี่ตูนลองไปดูใหม่แล้วว่ามันหายแล้วยังผมจะใช้ตัวนั้น
อยู่ไหนอะ
ไปตรงเป็นไม้เลยลงขึ้นจากนู้นเลย
โอ้ที่หน้าห้องพักเหรอ
พี่ตูน จูงไว้ผมด้วยครับ
ที่ปล่อยว่าของเรา และพอดีให้ข้า
จูงไว้ผมด้วยตัวสีขาว
นี่เหรอ
ไม่ใช่จูงไปเลยนู่น
นั่นไง
จูงไว้ให้ผมด้วยมา
องค์หญิงเป็นของข้าถ้าไม่รีบจะเข้าร้อนใจฉันตาย
จูงแล้วครับ จูงแล้วเมื่อกี้
โอเคครับจูงแล้วครับ
ถือแครอทไว้ด้วย
ก็จะ ขี่ม้า รอบเมืองก่อนนะ
พี่ตูนจูงไว้แล้วใช่ไหม
จูงไว้แล้วนะครับ
แต่มันหายแล้วครับตอนนี้มันอยู่ที่เดิมนะครับ
เนี่ยจูง
ไปที่เดิมเร็วเบอร์ผมเกิดที่เดิมแต่เดี๋ยว
ที่เสี่ยวช่วยพูดมาท่านอย่าได้เก็บไป
แต่ผมมาด้วยนะเดี๋ยว พี่ตูนอยู่ตรงนี้จอดอยู่ก่อนแล้ว
โอเคเดี๋ยวรอปินเปียกก่อนนะครับ โอเคนะครับจากเมื่อกี้นะปินเปียกก็มาแล้วนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะขี่ม้าเลยนะครับ
ตอนนี้มันดื้อเดี๋ยวผมจะเสกมาใหม่ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ขี่มาเจอทางตันนะครับเราก็ จะขี่กลับไปใหม่
ทำมาหาที่ผมครับ
โอเคครับ
เข้ามาเรียกฟังผมไหมครับตัวนี้ครับ ผมจะไปที่อื่นครับผมจะเสกม้าตัวดีๆครับ คุณตาหนุนนะขอตัวดีๆตัวมันด้านใช่อากอนไง
เราจะกระโดดเลยนะครับตี กระโดดลงไม่ได้ สงสัยตรงนี้จะเป็นคลองนะครับ โอเคครับ สรุปคือเมืองนี้เป็นเมืองที่ร้างผู้คนนะครับ โอเคนะครับสำหรับการขี่ม้าในครั้งนี้นะครับขี่ม้าชมเมืองนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แต่อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ